ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ตกหมอนเอาหมอนไปตากแดดหายปวดเลยจริงหรอ เราควรเชื่อได้ไหมอ่ะ
ไม่น่าเกี่ยว
ฉันเหนื่อยมากนะ
ตากหมอน
เรานอนตก จริงปะเนี่ยนอนตก โอ๊ย อันนี้แปรงอะไรคะอยากสั่งมั่ง นี่หรอโซเอวา มันมีอยู่ในเซตจริงไม่ได้แกงแม่เร็วๆเอาหมอน นี่เขาบอกว่านอนตกหมอนแล้วหมอนไปตากแดดหายปวดเลยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนแบบว่ารองเท้ากัดให้กัดรองเท้าคืนอย่างเงี้ยหรอมันเป็นทริคใช่ไหม แปรงโซเอวาน้องปะไอ้ แพทแพทมันซื้ออยู่ในเซ็ตอะสี่พันกว่าบาท ซึ่ง หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ต้องกลั้นหายใจด้วยค่ะ รองเท้ากัดแล้วกัดรองเท้าคืน สเลดไม่หายที่รำคาญแล้วนะ คอบ่าไหล่เพราะนอนตกหมอนแต่เพิ่งเคยได้ยินนะนอนตกหมอนให้เอาหมอนไปตากแดดเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินเลยอะความรู้ใหม่ ชอบมากเลยอะ แบบ มันดูแบบ
ครั้งก่อนว่าเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วที่ขับที่ว่าเดือนที่ขับที่มาไม่เจอไง
มันดูเป็นสิ่งมหัศจรรย์
มันขับไป
ชอบมากเลยอะเพิ่งเคยได้ยินอะ I love อะ
ฉันบอกผมไม่
จะลองทำดูนะเดี๋ยวเอาหมอนไปตากแดด
ได้ไม่วัน นั้นเราตักไข่สองลูกไปฝากพี่
มันเลิศเนาะ
ฝากพี่
แล้วมีวิธีแก้เคล็ดเป็นมะเร็งไหม สมมุติว่า
แล้วก็ไม่ฝากมาวันฝากก็เห็นมาฝาก
เป็นมะเร็งทำไง
ไม่น่าไม่น่าเป็นไรหรอกนะ อืม
ถ้าเป็นมะเร็งทำไง
เออ
จริงนะไม่เชื่อลองดูแต่ก่อนเขาไม่เชื่อพอลองทำ
ไม่ขาย
จริงปะเนี่ย อันนี้คือพูดจริงเหรอ ต้องมี
ถ้าจะอยู่ใกล้ๆก็ฝาก
เหมือนก้างติดคอต้องเอาเท้าแมวลูบ
รีบ รีบกัน
จริง ปวดหัว
อืม
ใครที่ชอบฉี่รดที่นอนให้ไปไหว้เตาฟืน
อืมเดี๋ยวบน
เรื่องจริงค่ะเอาหมอนตากแดด จริงปะเนี่ย
เออ
แบบใหม่แบบสับ
ได้จ้ะปิดก๊อกปิดรถไม่มี
คนไทยมีทริคเยอะเลิศเนาะ
จ้า
คนไทยมันเป็นคนเก๋อะวันนี้กรุงเทพไม่มีแดด แม่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงนะนอนตกหมอนให้หมอนไปตากแดด แล้วใส่
เสียใจไม่มีแดดให้ตาก
นี่ไงแดดจะมีอยู่เนี่ย เลิศอ่ะคนไทยมันเลิศอ่ะ อ๋อถ้าแล้วก็ถ้าเกิดว่า ก้างติดคอให้เอาแมวเท้าแมวไปลูบสามทีใช่ไหมนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนะ จริงจ้าคนคนตกหมอนแล้วหมอนหล่อโลดเนาะอ๋อไม่เชื่อไม่ลบลู่นะแต่แบบมันเลิศอ่ะ โบราณเขาบอกไว้เลิศเหมือนบอกว่าถ้ากินข้าว ถ้าร้องเพลงตอนกินข้าวจะได้ผัวแก่กูร้องไงเลยกูอยากได้ผัวแก่ เพราะว่าผัวแก่น่าจะรวย ไม่ก็ตัวเหม็น มีสองอย่าง มี ผัวแก่ไม่รวยก็ตัวเหม็น อ๋อ เขามีมานานแล้วคนเราสองมาหรอโอเค เลิศเนาะ และหนูและหนูให้น้ำหอมเพื่อนเพื่อนโอนตังมาให้สิบบาทบอกว่าเขาถือเดี๋ยวทะเลาะกันใช่อันนี้อันนี้จริง อันนี้จริง และฉันมีเรื่องถือเรื่องหนึ่ง ฉันมีเรื่องถือเรื่องหนึ่ง มันเป็นมันเป็นเรื่องที่เราฟังมาแต่เด็กนะผัวแก่ผัวแก่ดีด้วยอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวก็ตายแล้วเราก็แย่งสมบัติมันมา ชอบมากเลยอะ เวลาเด็กๆฟันหลุดต้องปาขึ้นหลังคาอันนี้อันนี้เคยทำแม่บอกเออทำไมเราต้องปาขึ้นหลังคาอันนี้แม่ให้ทำประจำเลยเวลาฟันหักแม่บอกว่าออกไปหน้าบ้านลูกแล้วเอาฟัน อันนี้เคยทำ และให้หลายคนมากแล้วจะมีเรื่องทริคหนึ่งสมมติว่าเวลาเราซื้อลูกชิ้นมากินฉันซื้อมะม่วงฉันซื้อลูก อ่ะสมมติพี่บุ๋มซื้อลูกชิ้นเอ่อหญิงซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วฉันเห็นหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวของหญิงน่ากินมากแล้วฉันอยากกินอ่ะอุ้ยของหญิงน่ากินอ่ะหญิงว่ากินดีกูบอกว่าไม่มึงกินก่อนเดี๋ยวทะเลาะกัน
ฮัลโหล
ให้เจ้าให้เจ้าของสิ่งนั้นนะทำก่อนกินก่อนเดี๋ยวทะเลาะกัน ความเชื่ออะไรไม่รู้ตอนเด็กอะมันเชื่อมา
ไอ้นา
แล้วมันก็ติดกับตอนโตเวลาจะกินอะไรหรือว่าซื้ออะไรแบบว่า
ไอ้นาไปรถ
กินก่อนนี่เดี๋ยวค่อยกินต่อเหมือนทะเลาะกัน เลิศเนาะ คนไทยมีความเชื่อฉ่ำเลยอะ เยอะไปหมด แรงสุดๆอะไรอ่ะอ๋อผัวแก่ดีด้วยอยู่ไหมนะ รอดออก ลุงขึ้นห้ามชี้เดี๋ยวนิ้วกุด เออลุงขึ้นห้ามใช่ลุงกินน้ำ
รถมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
เรามีความเชื่อกันแปลกๆมันเป็นมารยาทไหมให้เจ้าของกินก่อนว่าซื้อเออแล้วแต่ว่าเคยได้ยินคนโบราณว่าเดี๋ยวทะเลาะกันให้เจ้าของให้เจ้าของแบบว่า
ดูปากเรื่องนี้
ให้เจ้าของกินก่อนเดี๋ยวทะเลาะกัน ความเชื่อ
ลองถาม
ถ้าพริกเข้าตาให้เอาเกลือทา เที่ยงครึ่งละถ้าพริกเข้าตาให้เอาเกลือทาเข่าแล้วเอาลิ้นเลียเข่าหายแสบเลยค่ะ นี่ไม่เคยได้ยินเลยอันเนี้ย ถ้าพูดคำเดียวกันพร้อมกันใครอีกก่อนได้บุญ แก อันนี้ทำคลิป TikTok ได้นะรวมความเชื่อของคนโบราณ มันเลิศอ่ะ เวลากินน้ำจากหลอดเดียวกันให้กลับด้านอันนี้เคยทำ ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่ออันนี้ก็เคยได้ยินไอ้อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบตั้งแต่เด็กจนโต ได้คอนเทนต์ละเออพี่แกมันเลิศนะ